สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับก็คลิปนี้นะครับอยู่กันใน ID เพื่อนฝากเล่นนะครับก็ผมได้ทำการปั้นนะครับตัวซากะนะครับหรือว่าชากะเนาะเป็น9ดาว Max นะครับก็ปั้นมาเล่นนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาตัวบุดด้าเนี่ยไปไต่ลีก PVP กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะไป ขึ้นนะครับหรือว่าไปแตะ Master 3ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ก่อนที่จะไปนะครับก็คลิปที่ผมปั้นไปคลิปที่แล้วเนาะก็คือ <laughs> รี4ครั้งไม่ออกนะครับยังหัวร้อนไม่หายนะฮะแล้วระหว่างนั้นนะครับผมก็แอบไปเปิดเล่นนะครับก็แจ็คนะครับออกแล้วก็ตัวสีวะก็ออกมานะครับก็จะขาดเป็นเฮราเคสตัวเดียว ID นี้นะครับแต่ผมคิดว่าผมไม่เปิดต่อแหละเพราะว่า แค่นี้ก็พอแหละนะครับ3ตัวนี้ก็เก่ง แต่ละเก่งของแต่ละด้านแหละนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแท้งนะครับไหวพริบนะฮะอันนี้ก็เป็นว่องไวนะครับซึ่งผมมองว่า3ตัวเนี่ยพอละสำหรับ ID เพื่อนฝากเล่นนะครับไปเดี๋ยวเราพาตัวชากะนะครับไปไต่ PVP กันดีกว่านะครับเกมป้องกันนะครับอันนี้ผมป้องกันชนะนะครับเดี๋ยวให้ดูกันก่อนที่เราจะไปไต่เนาะก็เกมป้องกันนี่ก็ถือว่าเล่นได้นะแต่มันแค่บางทีมนะครับด้วยความที่อย่างที่เรารู้กันเลยนะครับว่าตัวชากะเนี่ยมันเป็นธาตุไหวพริบนะครับและเป็นธาตุน้ำถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเอา damage ไม้มาจัดการเนี่ยเราก็สู้ไม่ไหวแล้วนะครับอย่างอันเนี้ยดีนะครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่มี damage ไม้เห็นไหม ถ้ามี damage ไม้สู้ไม่ไหวครับเกมป้องกันชากะยืนไม่ได้นะครับเกมนี้ผมชนะนะโอเคนะครับเมื่อกี้มีคนมาตีนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับทีมนี้นะครับเขาใช้เป็นยังไงนะฮะ เป็นตัว damage ชิงเงโอะเดี๋ยวมาดูนะชิงเงโอะตีชากะเราหายเลยไหมนะครับ เรียบร้อยครับชิงเงโอะตีเล็มผักนะครับชากะเราเหมือนจะยืนไม่ได้นะ ยืนได้ไหมกระเด็นไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับโดน damage อะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้หายหมดเลยชากะ เกมป้องกันก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก่อนไปนะครับผมได้ปรับเปลี่ยนเกียร์นิดนึงนะครับก็คืออันนี้ผมใส่เป็นเลือดเพิ่มนะครับแล้วก็จะมีหลบ 50นะครับแล้วก็ต้าน100เนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยเกมเล่นเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็จัดทีมไว้เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าจะไปแตะ Master ได้หรือเปล่านะครับสำหรับตัว ชากะนะครับจะพาผมแตะ master ได้ไหมนะครับถ้าวัดกัน 1-1 เนี่ย Ranger ตัวนี้นะครับมันไม่เก่งเนาะถ้าไป 1-1 นะครับแต่ลองเล่นเป็นทีมดูผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เล่นได้นะในลีกเพชรนะ เกียร์ประมาณ1นะครับเล่นได้นะครับแต่ด้วยความที่ผมอาจจะคาดหวังไปหน่อยนะครับ Ranger มันเท่นะครับ ในอนิเมะมันเท่แล้วมันเก่งนะครับแต่พอมาในตัวเกมมันดูแบบไม่หวือหวาไม่ว้าวนะครับเลยทำให้ผมแบบเสียดายนะครับแต่พอเรามองในมุมจริงๆมันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบใช้งานไม่ได้เลยเนาะก็อันนี้ก็คือมาเล่นให้ดูว่าในลีกเพชรมันก็เอามาเข้าทีมได้แต่เราต้องมีทีมรอบข้าง เราต้องมีทีมรอบข้างที่ดีด้วยนะครับมันจะได้ช่วยส่งเสริมกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะอันนี้คือให้ดูกันนะครับว่าเฮ้ยใครเปิดมาเนี่ย ถ้ากบเหลือๆนะแบบเอ้ยกบเหลือเยอะเลยนะครับแบบกบมันเยอะอะไรก็ลองหยิบมาเล่นดูนะครับลองหยิบมาเล่นดู นี่อ่ะลองหยิบมาเล่นได้นะครับแบบปั้น max มาเล่นก็ได้ไม่ต้องขึ้น9ดาว max ก็ได้ครับเป็นเล่นเป็น hyper max ก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมชอบไงผมเลยซัด9ดาว max เลยนะครับอ่ะโอเคครับนี่เลย อ่ะแต่ผมมองว่า มันถึกอ่ะ คือที่มันถึกเนี่ยอาจจะเป็นที่เกมเขา buff มาแล้วก็จะเป็นskill buff ของเขาอ่ะก็คือฟื้นฟูอ่ะ400เนาะแล้วก็ จะเป็น buff อมตะด้วยนะครับใน Ranger ตัวเขาเองนะฮะเลยทำให้ Ranger เขาดูถึกและคือผมเล่น9ดาว max มันปล่อยตัวไวเนาะมันก็เลยทำให้แบบสร้างกองทัพได้รวดเร็วนะฮะอ่ะฝั่งเขาก็มีเนาะใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> อันนี้นะครับโอ้โหเรามาเป็นกองทัพเลยนะครับแต่ก็มีตายบ้างนะเนี่ยชากะนะครับก็ยังถือว่าเบาบางอยู่นะถ้าไปเจอธาตุไม้เนาะ ก็ ใครแบบชอบตัวนี้จริงๆนะครับใครชอบตัวนี้จริงๆก็ลองเล่นดูนะครับลองเอามาเล่นดูเพราะว่าผมก็ชอบนะผมเลยปั้นนะครับแต่เบื้องต้นมันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบวิ่งไปตายนะผมยังมองว่ามันยังวิ่งมาทำ damage แล้วก็มา buff ให้เพื่อนได้อยู่ไม่ได้แบบวิ่งมาแล้วก็ตายอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือลีกเพชร2นะครับเพชร2นี่ก็ถือว่าตึงแล้วนะ ในลีกเพชร2นะครับอ่ะต่อครับ พยายามหลีกเลี่ยงธาตุไม้นะอันนี้มีชิงเงโอะนะครับ น้ำเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองหาธาตุไฟนะครับเยอะๆนะ หนีไฟ อ่ะอันนี้เราข้ามดีกว่า อ่ะเดี๋ยวลองทีมนี้โอ้โหเขามีเอมิเลียนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าเอมิเลียนะครับยังเก่งอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวไปซัดหน่อยปึ๊บ ไปครับชากะ มาเลย อันนี้นะ โดน stun ไปครับผมแต่เรา ปล่อยตัวไวนะครับสร้างกองทัพได้ไวอยู่แล้วชากะเรา <laughs> นี่เลยครับปึ๊บเป็นไงแป๊บเดียวเป็นกองทัพนะแต่ก็ตายอ่ะเห็นไหม พอเจอ damage ไม้โหดๆก็ยืนไม่ได้อยู่ดีอะครับ และอนาคต <laughs> คือถ้าเราหวังอนาคตเนี่ยตัวเนี้ยลำบากหน่อยนะถ้ามันเป็นธาตุน้ำอ่ะเนาะธาตุไม้มีแต่ตัวเก่งๆอะครับ มันก็ไม่ได้แบบอาจจะหวือหวาขนาดนั้นเนาะแต่ก็นี่นะ ประมาณนี้นะครับโอเคเขาพัดเรามาแล้วปึ๊บพัดกลับไปครับ โอเคไปน้ำแข็งไฟเลยนะครับ อ่ะ ได้ไหม อันเบโดเรารับ damage อยู่นะครับชากะเรา buff นะครับ โอเคนะพอเล่นเป็นทีมผมว่ามันดูดีนะ ก็ใครที่ได้ตัวนี้ไปเนี่ยอย่างที่บอกแหละนะครับว่า ดูดีดูดีนะครับผมว่าดูดีนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้น Master 3ได้หรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้มาลองดันกันเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเจอทีมนี้สิเขามีเสกนะแบบปล่อยตัวเร็วจัด <laughs> แบบปล่อยตัวเร็วจัดครับแบบเดียวกองทัพชากะผมนะและเท่ด้วยประเด็นคือเท่ด้วยครับ <laughs> มาเป็นกองทัพเลยฮะ โอเคครับ โอเคเรียบร้อยว่ามันดูชนะเนาะอ่ะก็อันนี้คือมาเล่นให้ดูกันนะว่ามันเล่นได้นะ แบบ ไม่ได้แบบกากขนาดนั้นนะครับแต่แบบวัดกัน1-1เนี่ยแพ้ธาตุไม้เนาะอ่ะโอเคครับผมนะ ก็เอเลนนะครับเอเลนต้องปล่อยไอไปจากการนะครับเรามีไอธาตุไฟอยู่นะครับ ไป ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหม โอเคอ่ะโดนแร่พันไปนะครับเมื่อกี้ โอเคครับอ่ะเขาพัดเรามาก่อนแล้วไปเลยครับพัดกลับไป ปึ๊บโอ้โหกระโดดทุบนะตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ <laughs> แต่ตัวนี้น่าเสียดายนะครับคือ ผมเวลาปั้นเนี่ยเราควรมองอนาคตที่มันอยู่ได้นานเนาะแต่ Ranger ตัวเนี้ย ผมคิดนะถ้าหมดเดือนไปถ้าเกม buff เก่งก็คือเก่งเลยแต่ถ้าเกม ไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรก็อาจจะใช้งานไม่ได้เลยพอจบไปเดือนหน้านะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะที่ผมคิดไว้นะครับแต่พอมาเล่นรวมในทีมเนี่ยเฮ้ยมันดูดีนะผมว่ามันดูดีอยู่เล่นได้นะครับพอมาเล่นแบบทีมอะแบบนี้นะอ่ะลุยครับ อันนี้ผมขอตีคนไทยนะพอดีผมจะ รีบไต่ขึ้น Master นะครับเจอทีมเราก็ต้องคัดทีมตีเนาะถ้าเป็นคนไทยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถือว่าช่วยๆกันเนาะช่วยๆกันขึ้น <laughs> อ่ะโอเคนะครับ Ranger ตัวนี้โคนี่อลิสบินนะฮะ ลีกประมาณเพชรนี่ตัวบินพึบพับเลยนะฮะน่ากลัวจริงๆนะฮะตัวบินเนี่ย โอเคครับอ่ะ บาวคนตัดไม้เรานะครับมา น้ำแข็งไฟไปก่อนครับ โอ้ยโดนแร่พันว่ะ แร่เราจะไม่มีปล่อยครับโอ้โห ได้ไหมได้ไหม ไหวหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย ต้องพัดไหมอ่ะโอ้โหไม่ไหวครับสุดท้าย โดนแร่พันนะฮะเรียบร้อย <laughs> ไหวไหมไม่ไหวอ่ะโอเคนะครับไม่ไหว อ่ะก็มันมี limit นะผมใช้คำว่ามี limit ดีกว่านะครับสำหรับ Ranger ตัวนี้นะครับก็เก่งแหละนะครับแต่มันมี limit นะครับอาจจะไม่ได้แบบไป rank สูงๆขนาดนั้นนะครับก็อยู่ใน rank ระดับหนึ่งดีกว่านะอาจจะไม่ได้ใช่อาจจะไม่ใช่แบบ Ranger แบบเหมาะกับ top ตำนานนะครับแต่อาจจะเหมาะกับ rank เพชรMaster Master 3อะไรอย่างงี้ไหม rank ทองนะครับเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่นะครับแต่ผมเข้าใจนะว่า เราก็อยากปั้น Ranger ตัวเก่งๆที่ top ตำนานเขาปั้น max กันเนาะเราก็อยากปั้นใช้กันเพราะว่า top ตำนานเขาใช้ข้างบนดีข้างล่างก็ต้องดีเนาะ ข้างล่างมันก็ดีแหละโอ้โหชากะเรายืนนะแต่แบบเรา stun กันดูดิ <laughs> ชากะผมนะโอ้โห stun กันเป็นชั่วโมงเลยมั้งนะ <laughs> stun กันเป็นชั่วโมงเลยนะฮะโดนตัวอะไร stun อะโคนี่สล็อตเหรอโอ้โห stun กันแบบ เสียดายนะถ้าตัวนี้เป็นธาตุไม้จะเก่งกว่านี้นะครับ เสียดายที่มาเป็นธาตุน้ำอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยนะดูเหมือนเกมยื้อจะไม่ไหวหรือเปล่าโอ้โหโดนแร่พันยับยับเลยนะฮะ ไม่ไหวครับนะ มันก็มีขีดจำกัดเนาะขีดจำกัดจริงๆนะ ไม่ได้แบบ ไหวกับทุกทีมนะ ไม่ไหวก็ทุกทีมเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองทีมนี้นะโอเคครับไป อันนี้นี่ผมเอาปล่อยตัวไวเพราะว่าผมจะดูความสามารถรอบสังหารด้วยนะครับมาเล่นคู่กับชิงิโอะนะครับแต่เบื้องต้นแล้วแบบ รอบสังหารมันยังติดไม่ดีมากอะเนาะ อ่ะไหวไหมเนี่ยอ่ะน้ำแข็งไฟไปก่อนครับ โอ้โห ก็คือมัน <laughs> พอจะขึ้นเพชรหนึ่งนี่ไม่ค่อยไหวแล้วเนาะเจอตึงเลยฮะอ่ะเมื่อกี้เราเล่นกันชิวๆเลยนะฮะ พอจะขึ้นเพชรหนึ่งแล้วแบบเริ่มละ <laughs> เริ่มยากนะฮะเริ่มยากละนะฮะ อ่ะโอเคเหมือนทีมนี้เราจะไหวอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมอาจจะต้องปั้นแจ็คนะครับผมอาจเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะต้องปั้นแจ็คกับบูดด้าเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะครับเพื่อให้แจ็คเนี่ยเป็นตัวฆ่าธาตุไม้ฝั่งเขาเพื่อจะทำให้ตัวบูดด้าเราเนี่ยมันไม่โดนพวก damage ธาตุไม้เคลียร์ผมว่า2ตัวเนี่ยมันต้องเล่นคู่กันนะแจ็คกับบูดด้าเนี่ยต้องเล่นคู่กันนะครับน่าจะโหดนะเดี๋ยวค่อยรอดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านแบบเปลี่ยนแสงเป็นไร้ธาตุบ้างนะฮะเปลี่ยนแสงเป็นไร้ธาตุ จะเป็นยังไงบ้างจะติดบ้างหรือเปล่า อ่ะนะฮะจะติดบ้างหรือเปล่า โอเค อ่ะเฮ้ยแต่ผมว่ามันก็ดูได้นะ <laughs> มันก็ดูดีเหมือนกันเนาะมันก็อดูวิทเขาก็ดูตายง่ายอ่ะมันเหมือนจะติดอยู่ปะไอเปลี่ยนแสงเป็นไร้ธาตุอ่ะ โอ้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับโอ้โหแพ้เลยอันนี้ <laughs> อ่ะน่าจะอยู่เพชร2แหละนะครับไม่ก็เต็มที่ก็ขึ้นไปเพชร1อ่ะ เต็มที่ก็เพชร1อ่ะผมให้นะเพราะว่า มันเหมือนเราจะเริ่มเจอเกียร์ตึงแล้วนะเริ่มเจอธาตุไม้เก่งๆเยอะแล้วครับ น่าจะดันยากแหละนะครับ เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี่แหละเพชร2กับ <laughs> เพชร1นะอาจจะยังไม่ไหวนะครับใน Master นะถ้าแบบ อาจจะต้องพึ่งตัวรอบข้างแล้วก็ต้องพึ่งเกียร์เยอะๆหน่อยนะฮะอันนี้ผมตัวรอบข้างก็เกียร์ประมาณหนึ่งนะครับส่วน บุดด้าผมก็ใส่เกียร์จันทาเหมือนกันนะแต่ก็แบบ อาจจะเป็นแบบโอ้โห Ranger ตัวเขาไม่ได้เก่งมากมายเนาะก็เลยแบบอาจจะอยู่ลีกประมาณนี้แหละไม่ได้ไปไกลมากครับ โอ้โหเรียบร้อยนะโอ้ช่วงแรกๆมาดีนะ ช่วงแรกๆเราดันกันขึ้นดีนะพอแบบจะขึ้นเพชร1แบบอะไรวะใช้มันดูใช้งานไม่ได้เลยอะนะฮะ แบบ คือเกียร์เขาตึงแล้วเหรอพอจะขึ้นเพชร1นี่มันเริ่มเจอเกียร์ตึงแล้วเหรอหรือยังไงผมไม่เข้าใจนะฮะ เมื่อกี้ช่วงแรกๆเนี่ยเรายังดูแบบ เล่นกันได้ง่ายกว่านี้นะมันดูแบบมันบุดด้ามันดูดีกว่าเนี่ยแล้วพอมันจะขึ้นเพชร1มันดูแบบ มันไม่ไหวแล้วอะ ไม่เข้าใจอะครับ <laughs> นะเดี๋ยวผมขอลองเอาไอมาไว้ทีมนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวขอไอไว้ทีมนี้นะครับน่าจะใช้งานได้ดีกว่านี้นะฮะเอาไปลุยต่อครับ นะฮะเหมือนผมว่า Master 3ก็ยังยากนะนี่ขนาดจะขึ้นเพชร1ยังแบบ มันยังดูไม่ใช่ตัวแบกเลยอะแล้วปล่อยมาเป็นจำนวนที่มันเยอะด้วยนะถ้าพูดถึงอะถ้า Ranger มันเก่งจริงอะเหมือนช่วงเอมิเลียเลมอะมันอาจจะเอาไปเทียบกันไม่ได้ก็จริงนะแต่ถ้าแบบมันมาเก่งเหมือนเอมิเลียเลมอะผมบอกเลยว่าปล่อยเป็นกองทัพไวแบบเนี้ยมันต้องโอกาสชนะง่ายมากละจริงๆ <laughs> ปล่อยได้เป็นกองทัพขนาดนี้นะ อ่ะ โอเคครับอันนี้คือเราเปลี่ยนเอาไอมาช่วยแหละนะครับเอา damage ไฟมาหน่อยนะ ดูดีขึ้นไหม ไม่รู้ว่าดูดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ อ่ะโอเคครับอ่ะมาเริ่มละเริ่มละเริ่มละ โอเคครับเริ่มพลิกกลับมาได้อยู่นะครับอ่ะโอเคนะไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ไหวหรือเปล่า ไหวไหมไหวไหมเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนจะพลิกกลับเลยวะ <laughs> ดูเหมือนจะแพ้เลยอ่ะดูดิโอ้โหซากะเรานะฮะ วิ่งเข้าไปหาเขาตายอะไรเนี่ย <laughs> วิ่งเข้าไปหาเขาแล้วตายนะเดี๋ยวเหอะนะ โอ้โหโดนพีกอะดูดิ คือตอนแรกเหมือนจะชนะครับโดนพีกอีก โอ้โหถือว่าใช้ลำบากอยู่นะ อ่ะ โอเคนะครับผมมาประมาณนี้แล้วกันนะก็ไอเรนเจอร์ตัวนี้นะครับผมให้อยู่ประมาณ rank เพชรแล้วกันเนาะเพราะว่าจะขึ้นมาเพชรหนึ่งเนี่ยมันดูไม่ไหวกับทุกทีมเลยอะนะที่ผมตีมาเนี่ยเริ่มแพ้มาแล้วนะก็อยู่ประมาณเพชร3เพชร2ดีกว่านะสำหรับเกียร์ประมาณนึงแล้วก็เรนเจอร์รอบข้างประมาณหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ